ทีนี้นะครับวันนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงในศาสตร์ของทักษายุคกันนะครับ เราจะมาพยากรณ์ดวงของคนเกิดปีนักษัตรกันนะครับ ว่าปีนักษัตรไหนของใครเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ค่ะ
ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ ดาวของท่านเหมาะกับการเสี่ยงโชคไหมดาวของท่านเหมาะกับการขยับขยายอะไรไหมนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ บอกเลยว่าศาสตร์รักษายุคนะครับ จะมีสี่ปีนักษัตรแฝดสี่ปีนักษัตรแฝดเนี่ยหมายถึงว่าจะมีดาวดวงเดียวกัน ความหมายเหมือนกัน วิธีแก้ก็แก้เหมือนกันนะครับสี่ปีนักษัตรแฝดนี้นะครับหนึ่งมีปีชวดปีวอกครับสองปีฉลูปีระกาครับสามปีขาลปีจอครับสี่ปีเถาะปีกุนนะครับ
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
นี่คือสี่ปีนักษัตรแฝดที่มีดวงดาวดวงเดียวกัน ความหมายเหมือนกันวิธีแก้แก้เหมือนกันนะครับทีนี้เราจะมาปีแรกกันเลยนะครับอาจารย์นะครับว่าคนเกิดปีชวดและปีวอกดวงของเขาช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้าง
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับคนเกิดปีชวดปีวอกนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ในช่วงนี้นะครับดวงของท่านมีเรื่องให้คิดมากครับแน่นอนหนีความคลุ้มหนีความคิดไม่ได้อยู่แล้วช่วงสัปดาห์นี้นะครับดาวของท่านอยู่ตำแหน่งของที่ว่าเราต้องแก้ไขปัญหา
อืม
เหมือนกับว่ามีปัญหาให้แก้ทุกวันนะนะครับแต่การแก้ไขปัญหาของคนเกิดปีนี้นะครับในช่วงนี้คือปัญหาทุกอย่างมีไว้ให้แก้จริงๆนะครับแก้แล้วมันก็จะหมดไปครับไม่เป็นไรนะครับแต่ดาวของท่านเนี่ยเหมือนกับว่าเราต้องรับปัญหาเข้ามาแบบ
ค่ะ
ไอ้นู่นนิดไอ้นี้หน่อยคือมันต้องแก้ไปแต่ละวันอ่ะเป็นอย่างนั้นเลยอืมนะครับแต่ดาวของท่านถือว่ามีปัญหาก็จริงครับแต่สามารถแก้ไขได้นะครับอืมเป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ อื
อาจารย์
ม
สุขภาพนะครับระวังปวดหัวสายตาไมเกรนเข้ามาเยี่ยมเยียนแน่นอนนะครับสำหรับดาวคนที่เกิดปีชวดปีวอกในช่วงนี้นะครับสุขภาพร่างกายตรงนี้ต้องระวังให้มากนะครับ
อืม ค่ะ
เรื่องของหน้าที่การงานนะครับเป็นยังไงกันบ้าง นะครับคนเกิดในปีนี้หน้าที่การงานของท่านนะครับในช่วงนี้เรามีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้คลุ่มในเรื่องของหน้าที่การงานแน่นอนในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องวางแผนตัวเองให้ดีในช่วงนี้นะครับจะไปไหนจะทำอะไรงานสองงานสามต้องแบบต้องมีในใจอ่ะอืมเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าดาวของท่านมันอยู่ในช่วงที่ว่าเราต้องแบบ
อืม
เก็บความรู้สึกเก็บอะไรหลายๆอย่างที่ต้องมาแก้ไขเป็นอย่างนั้นอืมนะครับความรักนะครับเป็นยังไงกันบ้างช่วงนี้นะครับระวังมีปากเสียงกันได้ครับคนเกิดในดาวนี้นะครับระวังมีปัญหากันได้เพราะฉะนั้นนะครับเวลาคุยอะไรกันต้องใช้เหตุผลกันได้มากนะครับต้องคุยกันแบบมีเหตุมีผลนะครับสำหรับเกิดในปีนี้นะครับ เรื่องของการเงินครับถือว่ายังมีคุณอุปถัมภ์อยู่ยังการเงินของเรานะครับยังเข้ามาดีอยู่นะสำหรับเกิดในปีนี้นะครับการเงินของท่านถึงจะมีติดขัดบ้างก็จริงแต่มันก็ยังสามารถไปได้นะครับยังไม่น่าห่วงมากเท่าไหร่ในเรื่องของการเงินนะครับโชคลาภครับพอมีเข้ามาครับแต่ไม่แนะนำไม่มีการเสี่ยงโชคมากเกินไปนะครับสำหรับคนเกิดในดาวนี้นะครับเสี่ยงโชคได้ครับแต่แบบ
อืม
พอกรุบกริบอ่ะอืมนะครับอย่าเยอะมากเกินไป
ค่ะ
วิธีเสริมนะครับสำหรับคนเกิดในปีชวดปีวอกนะครับ เสริมยังไงนะครับ
ค่ะ
ร่วมทำบุญนะครับเกี่ยวกับแสงสว่างทั้งหมดนะครับ ในช่วงนี้เพราะดาวของท่านนะต้องเอาแสงสว่างเป็นตัวเบิกทางครับนะครับ
ค่ะ
ซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับไฟฟ้าอุปกรณ์เกี่ยวกับแสงสว่างนะครับบริจาคให้สถานที่ต่างๆช่วงนี้จะดีมากเป็นกุศลที่ดีมากเลยสำหรับดวงของท่านในช่วงนี้นะครับ เลขที่ดีของคนเกิดปีชวดปีวอกนะครับสองสี่แปดครับ
สอง สี่ และแปด
และเวลาที่ดีของท่านในช่วงสัปดาห์นี้นะครับเก้านาฬิกาสิบห้านาฬิกาครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้เรามาปีที่สองกันนะครับ คือปีฉลูปีละกานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฉลูละกาเป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ครับคุณคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่ หรือคิดจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้นะครับ ให้มันค่อยเป็นค่อยไปครับ ไม่ต้องเร่งร้อนไม่ต้องรีบร้อนมากในช่วงนี้นะครับ ดาวของท่าน ดาวของท่านอยู่ตำแหน่งที่ว่ามันต้องค่อยเป็นค่อยไป หรือท่านมีธุรกิจอะไรอยู่แล้วเนี่ยนะครับ มีธุรกิจสองอย่างสามอย่างนะแค่ประคับประคองธุรกิจที่ท่านมีเอาไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งขยับขยายในช่วงนี้นะครับ เพราะดาวของท่านเนี่ยมันไม่ได้แย่ครับ แต่อย่าเพิ่งขยับขยาย เพราะดาวท่านมันค่อยๆเคลื่อนค่อยๆขยับขยื่นไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดเป็นอย่างนั้นนะครับ เรื่องหน้าที่การงานของท่านช่วงนี้ถือว่า ก็ยังไปได้ดีนะนะครับสำหรับคนในปีนี้นะครับ ส่วนนะครับคนที่ยังไม่มีงานช่วงนี้ครับจะมีงานเข้ามาแน่นอนเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ สุขภาพร่างกายของท่านในช่วงนี้ระวังช่วงท้องครับและก็การผ่าตัดต้องระวังให้มากนะครับ เรื่องของความรักครับยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับในดาวนี้นะครับ ยังทำอะไรแต่ยังแบบ ยังมาคิดกันมาให้คำปรึกษากันได้ยังคุยกันได้อยู่ในเรื่องของความรักถือว่ายังไปได้ครับสำหรับคนเกิดในดาวนี้นะครับ เรื่องของการเงินนะครับเงินเข้ามาดีครับ อืมนะครับถือว่าการเงินของท่านเนี่ยยังไม่ขาดสายเหมือนกันนะสำหรับคนเกิดในปีฉลูระกานะครับ ยังไปได้อยู่นะครับ โชคลาภครับยังมีเข้ามาไม่ขาดสาย โชคลาภดีครับ
อืม
ช่วงนี้ของท่านนะครับ
ค่ะ
และโชคลาภจะมาจากเด็กและผู้หญิง เน้นเลยครับ ถ้าซื้อลอตเตอรี่ หรือถ้าซื้อหวยให้ซื้อกับเด็กหรือไม่ก็กับผู้หญิงครับ คนดาวนี้เพราะโชคลาภของท่านจะมากับเด็กและผู้หญิงครับ เป็นอย่างนั้นนะครับ วิธีเสริมของคนปีฉลูระกานะครับ ร่วมทำบุญบริจาคให้กับเด็กยากไร้ครับ จะดีมากนะครับทำบุญทำทานให้กับเด็กยากไร้กุศลของท่านตรงนี้จะหนุนดวงท่านทันทีเลยเป็นอย่างนั้นถือว่าดีมากนะครับ เลขที่ดีของคนปีนี้นะครับ
ค่ะ
สี่หกสอง ครับ
สี่ หก และสองค่ะ
เวลาที่ดีครับ สิบนาฬิกา สิบสี่นาฬิกาครับ
ค่ะ
นะครับ ทีนี้เรามาปีขานกันบ้างนะครับ
อืม
ปีขานกับปีจอนะครับ ช่วงนี้ดาวของท่านเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้บอกเลยว่าคนที่เกิดปีขานปีจอในช่วงนี้ดวงของท่านมาเด่นนะครับ ดวงของท่านถือว่ามาดีมากในช่วงนี้นะครับ ดวงของท่านนะครับ ช่วงนี้ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะมี คนสนับสนุนอ่ะอืมนะครับจะมีคนคอยเคียงข้างตลอดเลยช่วงนี้ถือว่าดาวของท่านน่ะมาดีนะช่วงนี้นะครับทุกอย่างกำลังจะไปได้ดีหมดเลยสำหรับคนเกิดปีนี้นะครับแต่คุณต้องแบบใจเย็นนิดนึงนะครับอืมนะครับแต่มันกำลังจะไปได้ดีแน่นอนนะครับ สุขภาพร่างกายนะครับระวังเกี่ยวกับทางเดินหายใจและก็ภูมิแพ้ครับสำหรับคนเกิดในปีนี้นะครับเรื่องของหน้าที่การงานช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยครับอืมนะครับแต่ทุกอย่างเหมือนที่บอกครับ ช่วงนี้ครับ ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยเรื่องของหน้าที่การงานของท่านดาวของท่านน่ะมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีแน่นอนครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการกระทำของท่านด้วย นะครับเป็นอย่างนั้นในช่วงนี้ความรักครับคนที่มีคู่อยู่ยังหวานชื่นอยู่ครับแต่คนที่แบบกบๆกันอยู่ดูใจกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับอาจจะมีปัญหากันได้ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดในเรื่องของอารมณ์กันนิดนึงนะครับ เรื่องของการเงินครับ ไม่ขาดสายครับช่วงนี้เพราะดาวของท่านเนี่ยท่านเป็นคนที่ active มากคนเกิดในปีนี้ขยันครับรู้จักทำมากินแน่นอนครับเหมือนที่บอกครับทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยทีนี้อยู่ที่ตัวท่านเนี่ยทีนี้นะครับจะทำแบบไหนเป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
โชคลาภนะครับช่วงนี้นะครับ หวังกับน้ำพักน้ำแรงของตัวเองให้มากนะครับช่วงนี้นะครับเพราะโชคลาภมันว่ามาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองครับสำหรับคนเกิดในดาวนี้นะครับอย่าไปพึ่งหวังกับโชคลาภมากเกินไปนะครับให้หวังกับการกระทำหวังกับการทำงานของตัวเองดีที่สุดนะครับในช่วงนี้ วิธีเสริมของคนเกิดปีนี้นะครับร่วมบริจาคนะครับ อุปกรณ์เครื่องมือตามโรงพยาบาลต่างๆนะครับจะดีมากสำหรับเกิดดาวนี้นะครับเลขที่ดีของคนปีขานปีจอครับ สามแปดหกครับ
สาม แปด และหก
เวลาที่ดีครับ สิบนาฬิกา สิบห้านาฬิกาครับ ทีนี้เรามาคนปีเถาะปีกุลกันบ้างนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับ คนปีเถาะปีกุลช่วงนี้ถือว่าดาวของท่านเข้ามาดีเหมือนกันนะ ก็ไม่น้อยหน้าปี ขานปีจอเลยนะครับคนเกิดปีเถาะปีกุลนะครับช่วงนี้ดวงท่านมาดีครับทำอะไรก็แต่นะครับถือว่าทุกอย่างจับอะไรก็แต่เป็นเงินเป็นทองทั้งหมดช่วงนี้นะครับจะหยิบจับอะไรนะครับสามารถแปรผันเป็นเงินได้ทั้งหมดเลยช่วงนี้ถือว่าดาวของท่านน่ะเงินกำลังจะทำงานครับดีมากเลยในช่วงนี้นะครับเหมาะกับการเปิดกิจการใหม่ๆนะครับแต่จากน้อยไปหามากนะครับการกิจการของเราในช่วงนี้นะครับและเหมาะกับการเปิดกิจการเกี่ยวกับขายของออนไลน์นะครับเกี่ยวกับทำอะไรที่มันเกี่ยวกับขนส่งอ่ะสามารถทำได้หมดเลยดาวของท่านในช่วงนี้ถือว่ามาดีมากครับคุณเกิดในปีนี้นะครับสุขภาพร่างกายระวังปากและฟันครับต้องระวังให้มากคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องตรงนี้ได้แน่นอนในช่วงนี้ดาวของท่านมาอยู่ตำแหน่งนี้พอดีนะครับ หน้าที่ของการงานช่วงนี้ กำลังไปได้ดีครับและมีเป้าหมายในการต่อยอดเรื่องของหน้าที่การงานที่ดีครับไม่น่าห่วงเรื่องของหน้าที่การงานของคนเกิดในปีนี้นะครับการเงินครับมีเข้ามาไม่ขาดสายแน่นอนนะครับแต่รายได้กับรายจ่ายมันอาจจะ balance หน่อยช่วงนี้นะครับแต่คุณไม่ได้ขัดเรื่องของการเงินสักเท่าไหร่ช่วงนี้ถือว่าดาวของท่านเนี่ยยังทำงานดีอยู่ครับในเรื่องของการเงินเป็นอย่างนั้นนะครับโชคลาภครับจะมาจากเด็กเหมือนกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมาจากคำพูดครับคนดาวนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับคำพูดดีเจรจาดีนะครับไปคุยอะไรกับใครคุณมีแต่โชคลาภช่วงนี้นะครับเน้นคำพูดที่ดีเลยครับช่วงนี้โชคลาภมาจากคำพูดจริงๆช่วงนี้นะครับดีมากนะครับ วิธีเสริมของคนเกิดปีเถาะปีกุลนะครับ ร่วมบริจาคสมทบทุนการศึกษาให้กับเด็กครับดาวของท่านเกี่ยวกับการศึกษาในช่วงนี้นะครับอะไรก็เกี่ยวที่เกี่ยวกับการศึกษาครับบริจาคสมทบทุนให้การช่วยเหลือเนี่ยได้หมดเลยดีมากนะครับเลขที่ดีของคนเกิดปีนี้ครับ สี่หนึ่งเจ็ดครับ
สี่หนึ่งและเจ็ด
เวลาที่ดีนะครับ แปดนาฬิกาสิบสี่นาฬิกาครับ ทีนี้เรามาปีมะโรงกันนะครับ ปีมะโรงเป็นยังไงกันบ้างนะครับในช่วงนี้ ช่วงนี้คนปีมะโรงนะครับนะอยู่ในช่วงทำอะไรก็แต่ยังไม่ลงตัวครับ ดาวของท่านเนี่ยเหนื่อยหน่อยนะช่วงนี้นะครับต้องใช้ความอดทนจริงๆดาวของท่านในช่วงนี้นะครับคือเรายังต้องรอจังหวะให้กับตัวเองอะช่วงนี้นะครับคือจังหวะเรามันไม่ดีเท่าไหร่ในช่วงนี้เป็นอย่างนั้นนะครับทุกอย่างยังไม่นิ่งจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราคิดว่าอันนี้เป๊ะอันนี้ใช่นะครับอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าอยู่กับความประมาทในการตัดสินใจทำอะไรก็แต่ในช่วงนี้นะครับสำหรับคนปีมะโรงนะครับสุขภาพร่างกายครับระวังระบบภายในทั้งหมดดูแลสุขภาพให้ดีนะครับในช่วงนี้นะครับการงานนะครับช่วงนี้ต้องใช้ความอดทนมากจริงๆครับสำหรับคนในปีนี้และอดทนเนี่ยไม่ใช่อดทนเฉพาะแรงกายนะครับอดทนเฉพาะจิตใจด้วยเพราะดาวของท่านมันยังไม่นิ่งไงครับนะครับอารมณ์เรายังแปรปรวนอยู่นะครับทุกอย่างยังไม่นิ่งเพราะนั้นนะต้องควบคุมอารมณ์ตรงนี้ให้ได้ด้วยเดี๋ยวคือเรื่องของหน้าที่การงานนะครับเป็นอย่างนั้น เรื่องของความรักครับอาจมีปัญหากันได้ นะครับต้องนิ่งจริงๆนะครับนะครับต้องคุยอะไรกันนะต้องแบบมีเหตุผลกันจริงๆอ่ะในช่วงนี้นะครับพยายามอย่าเอาอารมณ์ไปปะทะเด็ดขาดดาวของท่านนะเพราะดาวของท่านมันอยู่กับความที่ว่ามันอยู่ยังไม่นิ่งนะครับต้องระวังนิดนึง เรื่องของการเงินครับช่วงนี้มีค่าใช้จ่ายรอบด้านเลยครับระมัดระวังในการใช้จ่ายเงินให้มากครับประคับประคองเรื่องของการเงินให้ดีครับวางแผนในการใช้เงินให้ดีในช่วงนี้นะครับดาวของท่าน โชคลาภครับยังไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชคนะในช่วงนี้นะครับพยายามเก็บหอมรอมริบไว้ก่อนช่วงนี้นะครับอย่าพึ่งก่อนนะครับวิธีเสริมนะครับ ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพนะครับบวชพระหรือสามเณรในช่วงนี้นะครับจะทำออนไลน์หรืออะไรก็แต่ดาวของท่านนะครับคุณจะได้กุศลจากการบวชพระหรือการบวชเณรเนี่ยสูงมากณช่วงนี้เป็นอย่างนั้นของเรานะครับ วิธีเอ่อเลขของคนเกิดปีมะโรงนะครับ หกสองหนึ่งครับ
หกสองหนึ่ง
เวลาที่ดีครับแปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกาครับจะดีมากนะครับทีนี้เรามาของคนเกิดปีมะเส็งนะครับ มะเส็งนะครับหูเล็ก นะครับเป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้ อยู่ในช่วงทำอะไรในช่วงนี้ครับจะออกมาดีครับและได้ความสนับสนุนจากคนรอบข้างที่ดีครับถือว่าดาวท่านเนี่ย ไม่แย่ครับดาวเนี้ยมาดีเลยครับช่วงนี้นะครับแต่สุขภาพร่างกายนะครับยังไม่เป็นอะไรมากครับแต่ถ้าเป็นขึ้นมาแล้วจะมีโรคแทรกซ้อนเข้ามาทันทีเลยดาวท่านในช่วงนี้เพราะฉะนั้นสุขภาพร่างกายระวังครับไม่เป็นอะไรอยู่แล้วก็ถือว่าดีแล้วครับอย่าให้เกิดขึ้นถ้าเกิดขึ้นปั๊บจะโรคแทรกซ้อนโรคที่สองที่สามจะเข้ามาทันทีเลยระวังให้มากนะครับเรื่องของหน้าที่การงานครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือดีครับดาวนี้ถือว่าหน้าที่การงานเราไปได้ครับความรัก นะครับมีเสน่ห์มากในช่วงนี้ ระวังการเกิดรักซ้อนได้ครับดาวนี้ระวังท่านเนี่ยแหละนะครับเพราะดาวของท่านเนี่ยมีเสน่ห์มากนะครับต้องควบคุมสภาพจิตใจให้ดีนะครับสำหรับคนเกิดในดาวนี้ในช่วงนี้นะครับการเงินกับสภาพคล่องการเงินถือว่าดีครับยังมีช่องทางหาเงินได้อีกหลายทางเป็นอย่างนั้นของเราในช่วงนี้นะครับก็ย่ามีช่องทางการหาเงินเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถือว่าดาวของท่านเนี่ยเด่นนะครับโชคนะครับมาจากผู้หญิงและคนรัก นะครับเพราะฉะนั้นนะครับให้แฟนไปซื้อหวยเทนได้ไหมได้ซื้อลอตเตอรี่ได้ไหมได้นะครับและก็ซื้อกับใครซื้อกับผู้หญิงจะดีมากนะครับดาวของท่านในช่วงนี้อืมนะครับวิธีเสริมครับคนเกิดในปีนี้นะครับ ให้ถือศีลทุกวันเกิดครับจะดีมากเพราะดาวของท่านมาดีอยู่แล้วแค่ท่านเสียสละถือศีลสักวันหนึ่งในช่วงวันเกิดของท่านนะครับกุศลนี้จะดีมากเลยนะครับจะได้หนุนดวงของท่านไปในทางที่มันดีขึ้นแน่นอนนะครับเลขที่ดีของคนเกิดปีมะเส็งครับ สอง สี่ ห้าครับ เวลาที่ดีครับ แปดนาฬิกา สิบนาฬิกาครับ ทีนี้มาของคนปีมะเมียนะครับว่ามะเมียตอนนี้ดาวของท่านจะสู้ดาวอื่นได้ไหม นะครับ ช่วงนี้ครับอยู่ในช่วง คิดมากหน่อยครับสำหรับคนในปีนี้นะครับช่วงนี้ท่านคิดจะทำอะไรแต่เป็นคนที่ชอบวางแผนครับและก็ไม่ชอบความวุ่นวายในช่วงนี้นะอยากอิสระอะอยากโดดเดี่ยวอยากอยู่คนเดียวอยากคิดอะไรแบบคนเดียวอะไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายกับเราเป็นอย่างนั้นนะครับในช่วงนี้สำหรับคนเกิดในปีนี้สุขภาพร่างกายครับระวังข้อเอ็นและกระดูกครับระวังให้มากดาวของท่านส่งผลแน่นอนในช่วงนี้นะครับต้องระวังนะครับการงานครับช่วงนี้ การงานก็เช่นกันนะครับอย่าเพิ่งไปรีบร้อนอะไรมากอย่าเพิ่งไปเร่งอะไรมากนะครับให้ทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไปจะลงทุนอะไรก็แต่ในช่วงนี้นะครับต้องให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับอย่าไปเร่งร้อนอะไรมากเช่นกันนะครับเพราะดาวของท่านเนี่ยมันจะค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนของมันเองตรงอย่างเงี้ยนะครับอย่าไปเร่งรีบร้อนอะไรมากเกินไปไม่ได้นะครับในช่วงนี้ ความรักครับอาจมีเหตุให้ห่างกันได้ในช่วงนี้ระวังครับเพราะดาวของท่านเนี่ยอยากอิสระอยากของท่านอยากโดดเดี่ยวอยากอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นนะครับต้องคุยกันได้ดีนะครับต้องทำความเข้าใจกันได้ดีในช่วงนี้นะครับ โชคลาภครับจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือครับแน่นอนในช่วงนี้นะครับและก็มาจากคนที่มีอายุมากกว่านะครับเข้าหาคนที่มีอายุมากกว่าหรือขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออยู่นะครับช่วงนี้ส่งผลแน่นอนนะครับ วิธีเสริมเสริมยังไงนะครับร่วมสมทบทุนนะครับสร้างหนังสือธรรมะนะครับเพื่อบริจาคหรือทำบุญกับสถานที่คนสูงอายุครับจะดีมากดาวของท่านในช่วงนี้นะครับเลขที่ดีของคนเกิดปีมะเมียครับสามแปดหนึ่งครับ เวลาที่ดีของคนเกิดปีมะเมียนะครับ สิบนาฬิกา สิบสี่นาฬิกาครับ ทีนี้เรามาของคนเกิดปีมะแมกันนะครับอืมนะครับปีมะแมปีสุดท้ายนะครับของช่วงสัปดาห์นี้นะครับ คนเกิดปีมะแมนะครับช่วงนี้อยู่ในช่วงทำอะไรก็แต่ครับจะสำเร็จด้วยตัวเองครับในช่วงนี้ของท่านนะครับดาวของท่านช่วงนี้เด่นนะครับไม่ใช่ไม่เด่นเด่นด้วยนะครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองด้วยใครที่วางแผนที่จะลงมือทำธุรกิจใครที่วางแผนจะต่อยอดอะไรครับช่วงนี้สามารถลงมือได้เลยนะครับแต่ให้มันก็เป็นก็ไปเช่นกันครับแต่ดาวของคุณสามารถลงมือได้ทันทีเลยในช่วงนี้ถือว่าดาวของท่านมาดีนะครับนะครับโอกาสของท่านมาแล้วในช่วงนี้นะครับคิดจะทำอะไรอยู่ในใจนะครับสามารถลงมือลงแรงได้ทันทีเลยในช่วงนี้นะครับสุขภาพร่างกายครับระวังระบบ ภายในทั้งหมดต้องระวังแล้วก็ภูมิแพ้ด้วยครับในช่วงนี้ระวังให้มากนะครับการงานครับอาจจะเหนื่อยหน่อยครับแต่ทุกอย่างจะออกมาดีแน่นอนของท่านในช่วงนี้นะครับทุกอย่างจะไปในทางที่ดีแน่นอนในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับความรักครับยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับแต่คนดาวนี้ระวังเรื่องของคำพูดในช่วงนี้อาจจะพูดอะไรแบบตรงเกินไปนะครับอาจจะพูดอะไรแบบแรงเกินไปนะครับต้องระวังนิดนึง นะครับการเงินครับยังมาเข้ามาไม่ขาดสายก็ถือว่าดีครับก็เรียกว่าอยู่ในช่วงที่ว่าหาเงินได้ทุกช่องทางอยู่ในช่วงนี้ถือว่าดีนะครับเป็นการต่อยอดในการหาเงินเนี่ยดีนะครับไม่เสียนะครับในช่วงนี้โชคครับจะมาจากความสามารถของตัวเองครับเพราะฉะนั้นเน้นกับตัวเองครับคิดกับตัวเองตัวเองคิดสร้างอะไรก็แต่ครับ ให้ได้มาจากความสามารถของตัวเองเนี่ยจะดีมากเลยเรื่องของโชคลาภอืมนะครับวิธีเสริมครับร่วมทำบุญสร้างสถานศึกษาหรือสถานปฏิบัติธรรมกับช่วงนี้ดาวของท่านเนี่ยจะดีมากเลยนะครับเลขที่ดีของคนเกิดปีมะแมครับ แปดหนึ่งสี่ครับ
แปดหนึ่งและสี่
เวลาที่ดีครับเก้านาฬิกาสิบสามนาฬิกาครับ
อืม